สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boom jirayu อยู่บ้านไม่เป็นนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ ห้า แล้วนะครับ ที่บูมทำการรีวิวเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี คันนี้ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยดูตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยให้กดหยุดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ กดหยุดเลยแล้วก็ย้อนกลับไปดูตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยกันในคลิปนี้ไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนเลย เพราะคลิปนี้บูมจะมาสรุปให้นะครับ สรุปในฉบับการขับขี่ของตัวบูมเอง อ่า ถ้าใครไม่ดูกดกลับไปดูก่อนนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วเรามาต่อกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ข้อแรกคือ feeling การขับขี่นะครับ เรื่องอัตราเร่ง บูมได้ทำการทดสอบที่เป็นจังหวะแซงแล้วกัน ใช้คำว่าจังหวะแซง แต่เราแซงไม่ใช่ทางเรียบ ไม่ใช่ทางลงเนิน เราลอง test จังหวะขึ้นเลยครับ จังหวะขึ้นเนินนะครับ จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยครับ
มาดูจังหวะอัตราเร่งแซงบนเขานะครับ อันนี้เป็นจังหวะแซงขาขึ้นนะครับ เหลือๆเลยทุกคนกำลังรถอ่ะ
เรื่องอัตราเร่งนะครับสำหรับเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ยผมบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ยเขาทำมาให้ดีพอสมควรเลยครับ และคลิปนั้นนะครับที่บูม test ไปนะ ยังเปิดชิวสูงอยู่เลยนะครับ ยังเปิดชิวสูงอยู่ ถ้าเรากดเป็นชิวต่ำอ่ะอัตราเร่งก็จะดีกว่าชิวสูงอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวบูมหนัก หกสิบสองถึงหกสิบสี่ คลิปนั้นใต้ U-box ไม่มีของนะครับ ถ้ามีของเรื่องอัตราเร่งก็อาจจะ drop ลงไปอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาครับ ข้อสองครับ เป็น feeling การเข้าโค้งกับเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี ฉบับแบบเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็เปิดชิวสูงขี่ แต่คลิปนี้ต้องแจ้งก่อนว่าบูม drop ลงลมยาง อ่า drop มันลงไปช่วยนะครับ ในระดับหนึ่ง เพื่อให้ match กับ feeling ของบูมนะครับ อ่า แล้วก็โช้คหลังนะครับ preload มันมี สี่ถึงห้า ระดับ อ่า นับอย่างนี้แล้วกัน สมมติบูมนับว่า ห้า คือแข็งสุดของบูมก็ลดลงมาเหลือประมาณ สอง อ่า ก๊อกสองนะครับ ก๊อกสอง ถามว่าลงไปก๊อกหนึ่งได้ไหม ตอบเลยว่ามันก็ลงไม่ได้ แต่เวลาจ้ำอ่ะ มันจะวูบวูบเกินไปนะครับ บูมก็เลยใช้ก๊อกสอง อ่ะ ไปดู feeling กันเลยครับ
อ๋อโช้คคือแบบเร่งได้ใจเลยฮะ ว้าว บอกเลยว่าถ้าแก้ช่วงล่างได้เนี่ยโคตรหล่อ
Feeling ที่ได้นะครับออกมาก็ประมาณนั้นที่เราล็อก หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าไปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าโค้งอ่ะมันเป็นโค้งที่ มันไม่ได้ลึกมาก มันผ่านหัวโค้งปุ๊บมันจะเจอปลายโค้งทันทีทำให้รถไม่ได้เอนเยอะแบบเข้าไปฟึบเข้าไปฟึบเข้าไปฟึบนะครับ มันเลยเป็น feeling แบบว่าไม่ได้เอนเข้าไปเยอะมากๆอ่าก็ออกมาได้ feeling ประมาณนั้นที่คลิปมันแสดงออกมานะครับ ต่อมาข้อสามนะครับ ข้อสามนี้บูมได้ move และไป test บอกเลยว่าที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับบูม test โดยการ ขับขี่ขับขี่ชิวต่ำก็คือชิวต่ำลงไป ลมยางเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่าการที่เราเติมยางแข็งขึ้น มันได้เรื่อง speed ที่เพิ่มเข้ามานะครับ คลิปนี้ผมอยากลองเรื่อง speed ของรถและเลยเพิ่มลมยางเข้ามา แต่ไม่ได้เพิ่มจนแบบเยอะมากมายมหาศาลนะครับ เพราะว่าถ้าผมเพิ่มมากมายเนี่ยรถมันมีอาการเด้งดึง เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างเดิมเนาะก็เลยเพิ่มเข้ามา สามสิบ มั้งข้างหน้า สามสิบ ข้างหลังนั้นสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ไม่เกินนี้ลมร้อนนะครับ ย้ำว่าลมร้อน ถ้าลมเย็นก็เหลือประมาณยี่ข้างหน้าประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ข้างหลังก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ กรณีลมเย็นนะครับ แต่ลมร้อนก็ได้ feeling นั้น คราวนี้บูมลองนะครับ ล็อกมา หนึ่งร้อยสี่สิบ และเราเจอเนินชันๆอย่างเงี้ย บูมอยากรู้ว่า เจ้า Zontes สามห้าศูนย์ เนี่ย เวลาขี่เจอเนินอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราล็อกมา หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วอะ มันจะเหลือความเร็วเท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ
จังหวะขึ้นเนิน จังหวะขึ้นเนินนะครับ เหลือ เหลือ ร้อยสามสิบนิดๆ ยังดีครับ ร้อยสามสิบนิดๆ
ความเร็วในย่าน หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยกับการขึ้นเนินนั้นน่ะผมมองว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ กับชิวต่ำต้องแจ้งก่อนว่าชิวต่ำถ้าเราเปิดชิวสูงขี่ ความเร็วก็อาจจะ drop ลงไปอีก และถ้ารถมีสัมภาระอีก ความเร็วมันก็จะ drop ไปอีก และถ้ายางอ่อนกว่าผม กว่าผมนะย้ำว่ายางอ่อนกว่าผมอ่ะความเร็วมันก็จะ drop ไปอีก แต่ถ้ายางแข็งกว่าผม ความเร็วอาจจะได้ดีกว่าผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการ test เมื่อเราเข้าโค้ง ซึ่งเส้นที่บูมลองนะครับก็คือเขาค้อมุ่งหน้าสู่ปตทวังทองหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง การ test ก็เหมือนกันนะครับ ชิวต่ำ ชิวต่ำเหมือนคลิปเมื่อกี้นี้เลยก็คือต่อจากคลิปนั้นเลยนะครับ แต่เนี้ยเป็น feeling เข้าโค้งที่มันต้องเอนรถเยอะๆแหละ อ่ามันต้องเอนยศเอ้ยเอนรถเยอะๆแล้วนะครับ feeling จะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
โอ้โห ดิ้น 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 <laughs> ตูดดิ้นเลย เฮ้ยดิ้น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  ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้ดิ้นอ่ะโอ้ เปลี่ยนโช้คเถอะ โอ้ ดิ้นนะครับ ดิ้นดูดิรถดิ้นมาก โอ้ทุกคน ไม่ไหว
Feeling ที่ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเอา Zontes สามห้าศูนย์ อี ไปขี่ความเร็วย่านนั้นอ่ะ ผมมองว่ามันอันตราย ใช้คำว่าอันตรายเลย Zontes สามห้าศูนย์ เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นรถที่ไม่ต้องการเอนเยอะขนาดนั้น มันเป็นแนว touring ที่แบบควรอยู่สัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงที่บูมขี่ย่านความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เข้าโค้งเอนเอนเยอะๆ รถไม่งอแงเลยนะครับ แต่ถ้าอัปเกรดช่วงล่างเมื่อไหร่ ผมมองว่ามันเป็นรถที่เข้าโค้งได้ไม่น้อยหน้า ไม่น้อยหน้าใครเลยจริงๆนะครับ ผมอยากจะเสนอถ้าเป็นช่วงล่างเดิม อ่า ถ้าเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ บูมได้ลองเปลี่ยนท่านั่ง เปลี่ยนท่านั่งนะครับ ปกติบูมขี่ออกทริปก็จะนั่งแบบนี้กับแบบนี้ ปกติจะเปลี่ยนแค่ขา บางจังหวะก็อาจจะมีเดินมาข้างหน้านิดเดียวนะครับ แต่ ถ้าเป็น feeling ที่อยากเข้าความเร็วนั้นจริงๆกับช่วงล่างเดิม มันมีอีกวิธีนึงครับ คือถ่วงช่วยครับ ขยับก้นครับ เบี่ยงก้นมาเลยครับ ไปกับ Zontes เนี่ย เบี่ยงดึงมันช่วยครับ รถนิ่งขึ้นนะ นิ่งขึ้น แต่คราวนี้เรามันเป็นสาย touring สายเดินทางนะครับ ต้องมาคอยขยับก้นไปมา เจอโค้งขวาขยับขวา เจอโค้งซ้ายขยับซ้ายอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะว่าปกติผม ขับรถค่ายอื่นๆในคลาสเนี้ย ผมก็ไม่เคยต้องโยกขนาดนั้น เอาเป็นว่าผมมองสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ ว่ามันเป็นรถ touring ที่ไม่ต้องการทำความเร็วในโค้งแบบจัดจ้านขนาดนั้น อ่า ผมมองมันแบบนั้นนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีคนที่แบบว่าอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าขับความเร็วในโค้งย่านนั้นแล้วมันเป็นแบบนั้นแล้วทางตรงจะเป็นยังไง ไปดูทางตรงกันเลยครับ
โอ้นี่ครับ เหมือนเริ่มจะสุดที่ร้อยหกนะครับ แต่ถ้าเป็นชิวต่ำผมว่าน่าจะไปได้อีก อันนี้เราชิวสูงนะครับ ลองดูครับ เรา ทำ จะทำให้ดีที่สุด <laughs> ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ โอ้
ต้องบอกเลยครับว่าทางตรงสำหรับช่วงล่างเดิมย้ำเลยนะช่วงล่างเดิมถือว่าทำได้ดีแต่คลิปนั้นนะครับต้องบอกอีกว่าความเร็วนั้นคือยางแข็งนะครับคือบูมเติมยางมาแข็งพอสมควรเลยแข็งพอสมควรเลยนะ ที่มันเป็น feeling คลิปนั้นนะครับก็คือเส้นทางกรุงเทพกรุงเทพกลับมาพิจิตรนี่แหละที่บูม test นะครับที่ได้หนึ่งร้อยหกสิบต้นๆประมาณนี้แต่ว่าชิวสูงขับขี่ชิวสูงนะครับแล้วก็ test top speed บูมก็ไป test ที่เขาค้ออันนั้นอ่ะใช้ ชิวต่ำนะครับความเร็วที่ได้ก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดแต่ลมยางไม่ได้แข็งนะครับลมยางไม่ได้แข็งเหมือนที่บูมวิ่งกรุงเทพพิจิตรนะลมยางมันอ่อนถ้าลมยางแบบนั้นอ่ะผมมองว่าที่เขาพูดกันว่าหนึ่งร้อยเจ็ดอ่ะผมว่ามันคือเรื่องจริงนะ เออจากใจเลยสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ยแล้วก็ถนนไทยเรานะครับ เอาตรงๆเลยพี่ถ้าคิดจะ ใช้มันเดินทางอะต่อให้จะไวหรือไม่ไวอะผมอยากให้อัพนะครับ อัพโช้คเถอะ ถ้างบน้อยก็อัพข้างหลังก่อนก็ได้ข้างหน้าก็หย่อนๆกันได้อยู่อัพหลังมาก่อนเออผมว่าหลังมัน ถ้ามันมี rebound อ่ะมันจะดีกว่านี้อีก rebound เพิ่ม rebound ได้อะไรเงี้ยปรับ rebound ได้ผมว่าดีกว่านี้ครับเพราะว่าเบาะเขาให้มาก็นุ่มแล้วไงเออสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์นะ ต่อมาครับเรื่องน้ำมันครับเวลา หน้าจอขึ้นไฟกระพริบ อ่าอันนี้บูมลอง test นะครับเขาบอกว่าถังน้ำมันอ่ะได้สิบหก สิบหกลิตรอ่าแต่ว่าพอหน้าจอมันขึ้นกระพริบแล้วใช่ไหมผมก็เลยลองไปเติมน้ำมันปตท.เติมได้ทั้งหมด สิบสามจุดเก้า นะครับกรณีน้ำมันกระพริบที่หน้าจอนะได้ สิบสามจุดเก้า ผมก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าน้ำมันกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันยังเหลือในถังอยู่อีกสองลิตรนะครับอ่านี่เราก็ทดลองให้กับทุกคนดูนะครับส่วนอัตราการกินน้ำมันของเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี บูมทดลองจากปตท.อยุธยามั้งแล้วก็มาจบที่ปตท.ที่อินบุรีมันมันอยู่ระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรพอดีเป๊ะๆเลย test เส้นนั้นนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรขับ อยู่ประมาณ สี่สิบห้านาทีถ้าจำไม่ผิดผมก็ต้องย้อนไปดูคลิปเหมือนกันประมาณสี่สิบห้านาที แล้วก็จะมีช้าแค่ช่วงฝนตกนะครับช่วงฝนตกก็ช้าอยู่ประมาณไม่ไม่เกินห้านาทีนะครับไม่เกินห้านาทีที่เหลือก็กด อ่าก็ลองย้อนไปดูคลิปที่สอง คลิปที่สองนะครับอัตราเฉลี่ยที่ได้ที่ได้นะครับชิวสูงนะครับขี่ชิวสูงอยู่บล็อกไม่มีของไม่มีคนซ้อน แล้วก็ยางแข็งด้วยยางหลังทริปนั้นน่าจะประมาณสามสิบเจ็ดเลยนะครับสามสิบเจ็ดเลย ข้างหน้าก็ประมาณสามสิบสามได้มั้งสามสิบสาม สามสิบสี่ลมร้อนนะครับลมร้อนอ่าก็โดนไป สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับผมผมมองว่าโอเคนะโอเคเพราะว่าผมขี่ย่านนั้นก็ประมาณนี้หลายๆหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ที่บูมลองรถนะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าลมอ่อนกว่านี้ และมีน้ำหนักมากกว่านี้ผมบอกเลยว่ากินมากกว่านี้อย่างแน่นอนจากใจที่บูมแบกรถผมแบกทุกคันนะครับรถผมแบกทุกคัน ทำมันทำได้ สิบเจ็ดจุดห้า กับย่านนั้นถือว่าโอเคแล้วโอเคแล้วจริงๆต่อมาครับมาดูกันที่การทดลอง traction control อ่าไปดูคลิปกันเลยครับ
คราวนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชม feeling ระบบ traction control ของเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่มีปุ่มกดอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ และตอนขับขี่ไม่สามารถกดเปิดหรือปิดขณะขับขี่ได้นะ การที่จะใช้งานต้องจอดรถให้นิ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปเซตครับ เลือกตรง ที ซี เอส นะครับ แล้วกดเซตค้างไว้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ แต่มันจะค้างแบบนี้ นี่ อันนี้คือปิดนะครับ ตอนนี้คือระบบ traction control ปิดอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ test แบบมี traction control นะครับ อ่า เนี่ย ตอนนี้คือ traction control ทำงานแบบปกตินะ นี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ เครื่องหมายตกใจ อันนี้คือลมยางอ่อนกว่าปกตินะครับ แต่อันนี้คือลมเย็นนะครับ พอมันร้อน มันจะอยู่ สามสิบ กว่าๆนะครับ เครื่องหมายตรงนี้ก็จะหายไปนั่นเอง อ่า อันนี้บูมเติมในฉบับการขับขี่ของบูมนะครับ ลมเย็นประมาณนี้ แต่พอร้อนครับ มันก็ขึ้นไปข้างหลังประมาณ สามสอง สามสาม ประมาณนั้นครับ ส่วนข้างหน้าก็อยู่ประมาณ สามสิบ ประมาณนั้น อ่ะ โอเค เดี๋ยวมา test traction control กันนะครับ เปิดคันเร่งเลยนะครับ สาม สอง เริ่ม นี่เป็น feeling นี้นะครับ สอง เริ่ม นี่เป็น feeling นี้นะครับ อ่า แบบสะอึก สะอึก อึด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  แต่ไม่ได้ตัดจนแบบ ถือว่าถ้าสิบ ถ้าสิบคะแนนผมให้ประมาณหกแล้วกัน หกแล้วกัน ผมยังมองว่ามันก็ยังมีจังหวะที่ยังพุ่งไปอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยครับ เห็นปะอ่า อันนี้กรณี traction control ทำงานนะครับ จะเป็น feeling นี้ ถ้าโค้งๆอยู่เนี่ย ผมก็ไม่กล้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ เนี่ย แอบ แอบปัดนะครับ แอบปัด ก็ต้องมี feeling คุมรถหน่อย คราวนี้ครับ มาลองปิดนะครับ มาลองปิดนะ คราวนี้ปิดนะครับ ถ้าปิด traction control ก็เข้าไปที่โหมด set ครับ แล้วก็เลือกที่ อ่า หาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ปิดปุ๊บ กดไว้ อ่า นี่ครับ อันเนี้ย ถ้าโชว์อย่างเงี้ย คือปิดแล้วนะครับ เราปิด traction control นะครับ คราวนี้เวลาขับขี่ ก็ต้องควบคุมนะครับ นี่มันจะโชว์ว่าเราปิดแล้วนะครับ ควบคุมดีๆนะครับ นี่ล้อหลังฟรีครับ เลื้อยเลย ตอนนี้ล้อหลังเลื้อยครับ ผมก็ไม่กล้าเปิดแรงมากครับ เดี๋ยวกิ้งอยู่แถวนี้ครับ นะครับ นี่ล้อหลังฟรีครับ เลื้อยเลย ตอนนี้ล้อหลังเลื้อยครับ ผมก็ไม่กล้าเปิดแรงมากครับ เดี๋ยวกิ้งอยู่แถวนี้ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโหมด traction control นี่ครับเลื้อยครับ อ่า
เรื่องระบบ traction control นะครับ ผมมองว่า Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ย ถ้าแนวผมอ่ะ ผมเป็นแนวที่แบบเปิดคันเร่งเนาะ ผมมองว่ามันยังดีไม่พอสำหรับผมอ่ะ
ครับควบคุมดีๆนะครับ
ถ้า
นี่ล้อหลังฟรีครับเลื้อยเลยตอนนี้ล้อหลังเลื้อยครับผมก็ไม่กล้าเปิดแรงมากครับ
มันยังมีอาการปัดอยู่ก่อนที่มันจะสะอึกอ่ะ เออ มันยังปัดไปก่อนอ่ะ อันนี้คือแบบพอจังหวะปัดอ่ะ อันนี้เราต้องควบคุมรถนะครับ ใครควบคุมรถไม่ดีก็อาจจะมีกิ้งเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าบูมเป็นคนเปิดคันเร่งแรงอยู่แล้ว บูมเป็นคนเปิดคันเร่งแรง อ่า สำหรับผมมันเลยอาจจะยังไม่พอ แล้วก็เวลาจะปิดหรือจะเปิดครับ มันขี่อยู่มันไม่สามารถเปิดปิดได้ มันต้องจอดรถให้นิ่ง มันถึงจะสามารถกดเข้าไปในโหมด แล้วก็เซตเปิดหรือปิด traction control ได้นะครับ อันเนี้ยมันมีข้อเสียก็คือเวลาเราไปเจอทางชันๆ ทางชันๆนะครับ แล้ว รถออโต้โดยปกติอ่ะมันต้องส่งมานะครับ อ่า แต่ถ้าทางชันตรงนั้นมันเป็นทางชันที่แบบมันเป็นหินกรวดหินทรายอ่ะ เออ บางทีครับ traction control มันอาจจะทำงานกลางเนิน ทำให้รถไม่สามารถส่งไปได้ และรถคันนั้นอาจจะต้องหยุดอยู่กลางเนินนะครับ แบบหยุดเลยปึ๊กวืดส่งเข้ามาตึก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  หยุด คราวนี้ จากที่แบบ รถกำลังมีแรงส่ง แล้วเรากดปิด traction control แล้วก็เปิดคันเร่งไปต่อ คราวนี้มันทำไม่ได้ มันต้องจอดนะครับ สมมุติไปหยุดอยู่กลางเนิน รถไม่มีกำลังส่งขึ้น ผมบอกเลยว่ารถจะไม่มีกำลังส่งขึ้น อันเนี้ยก็ แล้วแต่ใครจะเจอแจ็คพอตนั้น แต่ที่ผมเอามาพูด มีรถยุโรปแล้วกัน รถยุโรป สี่ร้อยซีซี เคยออกทริปกับผม แล้วเขา เป็นเวนี้เลยที่ต้องจอดปิด traction control นะครับ ไม่สามารถขี่อยู่แล้วปิดได้ นั่นแหละครับ ติดอยู่กลางเนินเลย มันก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ ถามว่ามันช่วย save เรื่องความปลอดภัยไหม ถ้าจอดแล้วปิดมันก็ safe แต่บางจังหวะการใช้งานรถของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อันนี้ผมเลยนำเสนอในการใช้งาน ในแบบของผมแล้วกัน ต่อมาครับ เรามาทำการทดสอบ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กันดีกว่า ว่า feeling เป็นยังไง แล้วก็ลองระบบเบรกของเขาไปเลย ต้องบอกเลยว่าข้างหน้า สี่ pot สี่ pot ในที่นี้แถมให้จานที่เป็นหมุดโฟสมาให้ด้วยนะครับ อ่า ส่วนข้างหลัง สอง pot นะครับ หน้าหลัง เอ บี เอส พร้อมแล้วไป test กันเลยครับ
คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลอง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ของเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ ในฉบับชิวสูงแบบนี้นะครับ ว่าใช้ระยะทางประมาณกี่ร้อยเมตรนะครับ บูมได้ทำการ retrip retrip ไว้แล้วให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ อ่า แล้วก็จังหวะนี้เราก็จะ test ระยะเบรกให้ไปด้วยเลย เบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังนะครับ อ่า มาลองดูว่า เอ บี เอส ของเขาเนี่ยจะช่วยลดหยุดครับ ประมาณระยะทางเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ซึ่งตอนที่บูมจะเบรกนะครับบูมจะเปิด ก่อนนะครับ เอ็มเอ็มทำนานไหม อ่า โอเค ร้อยเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ทุกท่าน อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นไงบ้างครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสำหรับผมรถเดิมๆอ่ะถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับรถเดิมๆแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยไว้ใจได้นะครับกับความเร็วในย่านนี้ที่เราใช้นะเออสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วก็คลิปนั้นเรา test ยางอ่อนนะครับ test ยางอ่อนถ้า test ถ้า test ยางแข็งมันก็ อาจจะความเร็วมาไวกว่านั้นอย่างแน่นอนแต่นี้ผม test ยางอ่อนลมเย็นเลยครับเพราะว่าไม่ได้ warm ยางนะครับ แบบขี่ไปแค่ไม่กี่กิโลเองครับอุณหภูมิยางขึ้นมานิดเดียวเองนิดเดียวเองอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ อี รีวิวในฉบับของช่องบูมเองนะครับแล้วก็ขับขี่ด้วยตัวบูมเองแล้วก็พวก ยู เอส บี ยู เอส บี เขาก็ให้มา ใช้ได้ครับใช้ได้หมดเลย ที่เก็บคงที่เก็บของเนี่ยอันนี้ก็ ปลื้มนะครับยัดได้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรทั้งสองข้างคือแบบโคตร โคตรดีแล้วก็เบรกมงเบรกมือที่เขาให้มาเนี่ยอันเนี้ยคือมัน ตีตลาดบ้านเราเลยครับแล้วก็ลดเพียงแค่หนึ่งห้าเองแสนห้าตอนนี้แสนห้าแต่ถ้าใครเอาไปขับขี่ผมก็อยากให้เพิ่มงบอีกสักนิดนะครับอัพช่วงล่างถ้าหน้าฝนก็เปลี่ยนยางเลยครับถ้าหน้าฝนเนี่ยขับขี่ปลอดภัยเปลี่ยนยางดีกว่าครับยางตัวนี้เหมาะกับถนนแห้งมากกว่าจากใจเลยนะครับแล้วก็โช้คถ้างบน้อยก็เปลี่ยนแค่ข้างหลังก่อนแต่ถ้างบเยอะหน้าหลังเลยครับส่วนเบาะบอกเลยว่าโอเคเลยครับเบาะตัวนี้เขาให้มา ช่างไทยนี่อาจจะไม่ได้งบประมาณทำเบาะของ Zontes อาจจะเลยนะครับแล้วก็ไฟให้มาเป็นโปรเจคเตอร์หกดวงนี้ก็ช่างสปอตไลท์ไทยเราก็ คิดหนักนะครับเจออย่างนี้เข้าไป <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ ห้า ตอนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนมาถึงตอนที่ห้า หลังจากนี้บุมก็เตรียมเดินทางท่องเที่ยวแล้วครับคันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้แต่งไหมครับแต่ถ้ามีโอกาสได้แต่งก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันนะครับแต่นี้ตอบไว้ก่อนนะครับว่าไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าหลังจากนี้มันเป็นฤดูแห่งการท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราไปเที่ยวกันดีกว่าครับเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ